รีวิวนม EnfaGrow ที่น้องกินครบทุกสูตรไหนเด่นเรื่องอะไรมามีสรุปมาแล้วจะได้ไม่งง
ตัว
ตัวแรก EnfaGrow Infinitus สูตร สามเป็นตัวแรกเลยที่ทำให้มามีเข้าวงการ
ตัวนี้
EnfaGrow สูตรที่ดีที่สุดมีแลคโตเฟอรินเป็นสารอาหารที่มีในน้ำนมเหลืองของแม่เปรียบเสมือนวัคซีนธรรมชาติยกระดับภูมิคุ้มกันอีกขั้นให้กับน้อง
เขาเป็น ซึ่ง และ
มีเอ็ม
มี
เอฟ จี เอ็ม สุดยอดสารอาหารสมองไอ
เพื่อ
คิว และ อี เอฟ ที่เหนือกว่าของลูก EnfaGrow A plus C Biome นี้เลือกมาเพราะเขาบอกว่าเป็นสูตรที่สำหรับเด็กผ่าคลอดโดยเฉพาะจอยเองเนี่ยก็ผ่าคลอดน้องมา
ส่วน ตัว และ
นอกจากนี้ C Biome เนี่ยยังเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่แม่ผ่าคลอดแนะนำเลยนะทู
มี
เอฟ แอล เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ใยอาหารธรรมชาติที่พบมากที่สุดในนมแม่มี
เป็น และมี
เอ็ม เอฟ จี เอ็ม สุดยอดสารอาหารสมองไอ
เพื่อ
คิว และ อี เอฟ ที่เหนือกว่า ให้เด็กที่ผ่าคลอดเนี่ยมีดีครบ
ให้
สาม สมองดี ภูมิคุ้มกันดี สุขภาพลำไส้ดี ช่วยเสริมพัฒนาการรอบด้านให้น้องแข็งแรงแบบเด็กที่คลอดธรรมชาติ แล้วก็ EnfaGrow Smart Plus ตัวนี้ก็เป็นสูตรที่ฮิตๆของแม่ๆหลายคนเพราะเขามีสารอาหารครบมีสฟิงโกไมลินและ
เพราะ
ดี เอช เอ
ช่วยให้
น้องพัฒนาการดี เรียนรู้ไว อีกทั้งใยอาหารที่ช่วยเรื่องการขับถ่าย ถ้าช่วงไหนที่น้องท้องผูกไม่ถ่ายบ่อยๆมามีก็จะให้เขาเป็นสูตรนี้เลย
ไอ
EnfaGrow A Plus My Pro Gentle Care พี
มี
เอช พี หรือโปรตีนที่ผ่านการย่อยแล้วบางส่วนทำให้ดูดซึมง่าย แล้วก็ย่อยง่ายขึ้นสบายท้องท้องไม่อืดไม่งอแงแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะ
แล้ว
เพราะสารอาหารสมองที่จำเป็นเนี่ยแน่นๆเลยอย่าง เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ก็ไม่แพ้สูตรอื่นเลย สุดท้ายเป็นนมสูตรที่น้องกินอยู่ปัจจุบันคือ EnfaGrow A Plus My Pro ตัวนี้เขามี
ตัว
เอ็ม เอฟ จี เอ็ม หรือที่รู้กันว่านวัตกรรมพิเศษจาก Enfa ช่วยเรื่องการพัฒนาสมองโดยเฉพาะประกอบด้วยโปรตีนและไขมันที่พบได้ในน้ำนมแม่ช่วยเสริมสร้างระบบประสาทและสมองพัฒนาทั้ง
ที่ ประกอบ ช่วย พัฒ
ไอ คิว และ อี เอฟ แล้วยังมีตัวช่วยปรับสมดุลลำไส้เสริมภูมิคุ้มกันกินง่ายลูกแข็งแรงอารมณ์ดีเรียนรู้ไวสุดๆนี่ก็คือนมทั้งหมด
และ
ห้า สูตรที่มามีเคยลองให้น้องจินินกินมาสูตรสามเนี่ยสามารถให้น้องกินได้ตั้งแต่หนึ่งขวบขึ้นไปเลยนะพ่อพ่อแม่แม่ที่ชอบสูตรไหนก็ลองเลือกไปให้ลูกได้เลยแปะพิกัดไว้ให้เหมือนเดิมเลยจ้า
นม มามี